สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เป็นเอ่อเนื้อหาจากบันทึกแล้วก็บทสรุปการแถลงข่าวที่ทำเนียบขาวเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เราจะมาลองสำรวจนโยบายแล้วก็ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆจากฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีทรัมป์กันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องกฎหมายใหม่ๆ แล้วก็ทิศทางนโยบายต่างประเทศ
ครับผม
เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจประเด็นสำคัญสำคัญ แล้วก็ผลกระทบที่อาจจะตามมาค่ะ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีไหมคะ ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยคือกฎหมาย Take It Down Act ที่ประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมจะลงนามแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ กฎหมายตัวนี้
ใช่ค่ะ หลักๆ เลยก็คือปกป้องเหยื่อจากการแสวงหาประโยชน์ทางดิจิทัลนะคะ คือจะกำหนดให้พวกแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยต้องลบเนื้อหาที่ไม่ได้รับความยินยอมออกไป
อืม อันนี้สำคัญมากครับในยุคนี้
ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งมาลาเนียทรัมป์เนี่ย ท่านมีส่วนสำคัญในการผลักดันเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้เอ่อถือว่าสำคัญมากนะครับ เพราะว่าปัญหาการคุกคามออนไลน์ หรือการแสวงหาประโยชน์ทางดิจิทัลเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆ กฎหมายนี้ก็เลยเน้นไปที่การสร้างความรับผิดชอบให้แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ
ค่ะ ให้รับผิดชอบมากขึ้น
ครับแล้วก็ยังเอ่อให้อำนาจกับอัยการในการจัดการกับคนที่ทำผิดด้วย ก็เหมือนเป็นการปรับตัวให้ทันกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ๆนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากเรื่องปกป้องพลเมืองทางดิจิทัลแล้วเนี่ย เหมือนว่าฝ่ายบริหารจะเน้นเรื่องเศรษฐกิจในประเทศมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้
ครับชัดเจนมากครับ
โดยเฉพาะร่างกฎหมายฉบับใหญ่ที่เพิ่งผ่านคณะกรรมาธิการงบประมาณ ชื่อว่า One Big Beautiful Bill
ชื่อเขานี่ใหญ่จริง ๆ ครับ <laughs>
ใช่ค่ะ <laughs> เขาพูดกันว่าเป็นเหมือนโอกาสครั้งเดียวในรอบรุ่นเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงกับแนวคิด Make America Great Again หรือ มาก้า ชัดเจนเลย
ถูกต้องครับ ร่างกฎหมายนี้มีเป้าหมายชัดเจนมากทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม คือกลุ่มหลักๆ ที่น่าจะได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มคนทำงานนะครับ
กลุ่มคนทำงาน
ใช่ครับ อย่างเช่นมีข้อมูลว่าคนที่มีรายได้ช่วง สามหมื่น ถึง แปดหมื่น ดอลลาร์ต่อปีเนี่ยจะเสียภาษีน้อยลงไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โห สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ ก็คือพุ่งเป้าไปที่การลดภาระให้ชนชั้นกลาง แล้วก็ผู้มีรายได้น้อยโดยตรงเลย
ในรายละเอียดนี่มีอะไรน่าสนใจมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นการลดภาษีครั้งใหญ่ แล้วก็มีการไม่เก็บภาษีจากเงินค่าทิป ของพนักงานบริการด้วย
อ๋อครับ อันนี้กระทบคนเยอะแน่
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่เก็บภาษีจากค่าล่วงเวลา ของพวกเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย นักดับเพลิงอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ อันนี้น่าจะโดนใจคนกลุ่มใหญ่เลยนะคะ
แน่นอนครับ
แล้วเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวล่ะคะ มีพูดถึงบ้างไหมคะในร่างนี้
มีครับ เรื่องครอบครัวก็เป็นอีกจุดที่เขาเน้นเหมือนกัน คือจะมีการเพิ่มเครดิตภาษีบุตรเป็น สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อคน
อืม เพิ่มขึ้น
ครับ ก็เป็นการช่วยเงินโดยตรงให้ครอบครัวที่มีลูกเลย แล้วก็ยังมีแนวคิดเริ่มใหม่ คือบัญชีออมทรัพย์ Mega Baby
Mega Baby เหรอคะ เป็นยังไงคะ
ครับ ก็คือให้เครดิตเริ่มต้น หนึ่งพัน ดอลลาร์แก่เด็กแรกเกิดเลยนะครับ นโยบายพวกนี้ก็ถูกออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการสร้างครอบครัว แล้วก็แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ครับ
โห ครอบคลุมหลายด้านจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ยังลามไปถึงเรื่องความมั่นคงชายแดนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีงบประมาณเพิ่มให้ด้วย
เห็นว่ามีการจัดสรรงบเพิ่มสำหรับจ้างเจ้าหน้าที่ ไอ ซี อี หรือหน่วยงานคนเข้าเมือง แล้วก็หน่วยรักษาชายแดนเพิ่มขึ้น
ครับ มีโบนัสให้ด้วย
ใช่ค่ะ มีโบนัสพิเศษหมื่นดอลลาร์ให้เจ้าหน้าที่ด้วย แล้วก็ยังมีงบสำหรับสร้างกำแพงชายแดนส่วนที่เหลือให้เสร็จ
อ๋อ กับส่วนที่ค้างอยู่
ค่ะ ระบุความยาวไว้ด้วยนะคะ เช่น กำแพงส่วนหลัก เจ็ดร้อยหนึ่ง ไมล์ แล้วก็มีพูดถึงแนวคิด Golden Dome ด้วย อันนี้มันคืออะไรพอจะอธิบายได้ไหมคะ
เออเรื่อง Golden Dome นี่เท่าที่ดูจากข้อมูลสรุปที่ได้มานะครับ ดูเหมือนจะเป็นโครงการริเริ่มด้านการป้องกันประเทศ แต่ว่าเอ่อรายละเอียดลึกๆเนี่ยยังไม่ได้มีบอกไว้ชัดเจนเท่าไหร่ครับ คงต้องรอติดตามกันต่อไป
อ๋อ ค่ะ
ครับ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยทางฝ่ายบริหารเขาระบุว่าจะนำไปสู่การประหยัดงบประมาณได้ถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ในระยะยาวด้วยนะครับ
หนึ่งจุดหก ล้านล้านเลยเหรอคะ
ครับ ตามกลไกที่ระบุในร่างกฎหมายนี้
ทีนี้เปลี่ยนมุมมองไปนอกประเทศกันบ้างนะคะ นโยบายต่างประเทศนี่ยังคงยึดหลัก America First หรือว่าอเมริกาต้องมาก่อนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการนี้ยังเป็นแกนหลักอยู่เลยครับ มีความพยายามที่ทำไปพร้อม ๆ กัน คือหาทางยุติความขัดแย้งต่างๆ
ค่ะ อย่างเช่น
ทั้งสงครามรัสเซียยูเครน และก็ความขัดแย้งในตะวันออกกลางอิสราเอลกาซานะครับ มีกำหนดจะพูดคุยกับผู้นำรัสเซียและก็ยูเครนด้วย
อืม
ส่วนผลจากการไปเยือนตะวันออกกลางครั้งล่าสุด ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจเหมือนกันครับ เช่น การยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรซีเรีย แล้วก็ไปกระชับความสัมพันธ์กับพันธมิตรเดิมในกลุ่มประเทศอ่าวเปอร์เซียครับ
ฟังดูมีการเคลื่อนไหวหลายด้านเลยนะคะ อ๋อ มีประเด็นตอนถามตอบช่วงแถลงข่าวที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
เช่น การยืนยันว่าภาระภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเนี่ยจะตกอยู่กับผู้ผลิตในจีน ไม่ใช่ผู้บริโภคชาวอเมริกัน
อ๋อครับ อันนี้เป็นจุดยืนเดิม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการชี้แจงเรื่องเครื่องบินที่เอ่อได้รับบริจาคจากกาตาร์ว่าเป็นการบริจาคให้กับกองทัพอากาศสหรัฐนะ ไม่ใช่ของขวัญส่วนตัวอะไรแบบนั้นค่ะ
ครับครับเป็นการชี้แจงให้ชัดเจนไป โดยรวมแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลชุดนี้ก็คือ การผลักดันวาระสำคัญในประเทศแบบเต็มที่เลย ผ่านร่างกฎหมาย One Big Beautiful Bill นี่แหละครับ
ค่ะ ซึ่งก็มีมาตรการหลากหลายมากที่ออกแบบมาเพื่อส่งผลต่อกลุ่มคนทำงาน ครอบครัวโดยตรงเลย แล้วก็ดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เน้นผลประโยชน์อเมริกาเป็นหลัก ควบคู่กันไปค่ะ
เมื่อพิจารณาถึงขอบเขตที่กว้างมาก ๆ ของร่างกฎหมาย One Big Beautiful Bill นะครับ มีทั้งเรื่องภาษีสนับสนุนครอบครัว ความมั่นคงชายแดน ก็น่าคิดต่อนะครับว่ามาตรการส่วนไหนในร่างกฎหมายนี้ที่อาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง หรือส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของผู้คนได้มากที่สุด ถ้ามันมีผลบังคับใช้จริง ๆ ขึ้นมานะครับ
ค่ะ วันนี้ก็คงเจาะลึกกันประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆนะคะ